ผมเกี่ยวไปก่อนหนึ่งตัวยังไง stun ไม่เน้นนะผมเน้นเน้นเทม damage ตีธรรมดาก็ได้นี่ผม stun เกี่ยวหนึ่งทีแล้วตบเกี่ยวไปอีกหนึ่งทีแล้ว พี เค หลบครับผม stun ไปสามก่อนแล้วเข้าไปตัวหลังแล้วเกี่ยวไปก่อนหนึ่งตัวแล้วตบอีกหนึ่งตัวผมสองไปฮะช็อตนี้ผมแล้วขึ้นบ้านแบบไม่รู้จักตบหนึ่งทีอัมรอนบอกกูถึกพอกูถึกนะใช่ไหมยังไงเลยเพื่อน เลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายถึงบ้านใกล้แดนกรุง บ้านทุ่งแดนไกลนะครับผม เฮ้ยตายไปแล้วหนึ่งตัวคุณผู้ชมฮะวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในรายการ รีวิวอวตารนะครับผมคุณผู้ชมฮะเพราะว่าต้นตบเด็กคงทำไม่ไหวแล้วครับผมดูฮะวันนี้เรามากับน้องจีสติงนะผมน้อง Fayde จีสติงของเรานั่นเองโอ้โหดูมันเถื่อนมันเถื่อนมันดุเดือดเอาอีกแล้วโอ้โหภาพเดิมๆกูแตกอีกแล้วกูแตกหนึ่งนี่ไงสตันเกี่ยวควงเบิร์นไปเด้มาเด้เก็บไปคนละหนึ่งตัวครับผมช็อตนี้ฮะล้างแค้นได้สำเร็จครับผม แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมอเล็กศักดิ์ครับผมรับหน้าที่เป็นแทนคุณต้นครับผม กับรายการอวตารกูมีฮะ <laughs> รายการที่จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะผมย้อนวัยในอดีตฮะ เพื่อมารู้จักกับอวตารตัวที่คุณผู้ชมอาจจะไม่มีหรือมีแล้วแต่ไม่เคยเล่นหรือว่าเล่นแล้วไม่เคยรู้จักว่ามันคือของแร่ ใช่ครับผมวันนี้เรามากับ Fayde Mid Night เอ้ย Red Mid Mid Fayde สักมีเออต้องมีสักอันจะถูกครับผม
เออ ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่มันต้องชื่อว่า Red Mist Fayde ครับผม yeah ใช่ครับผม ใช่ฮะไม่ใช่ก็บ้าแล้วผมสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวนี้มานะครับผมคือกิจกรรมมันมีประมาณเดือนตุลาคมเออเมื่อสามปีที่แล้วนะครับผมเมื่อสมัยที่ลุงผมแถวบ้านนะเพิ่ง เถลิงอำนาจ ลุงแถวบ้านคือผมเขาขึ้นขึ้นยศเป็นนี่นะครับผมเป็นหัวหน้าวินมอไซค์นะฮะใช่ครับผม แล้วเขาก็ มีอวตารตัวนี้มาขายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาขายครับผมคือจำเป็นต้อง login สิบสี่วันรวดครับผม
ใช่นานมากนะ
ใช่ไม่ไม่นานหรอกจริงกูก็ได้ คือถ้าใครเล่นอ่ะคือมันมีอยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยคือมัน ถ้าถ้าพลาดไปวันหนึ่งก็อดเลยนะเว้ยนึกออกใช่ไหมแบบสิบสี่วันนั้นอ่ะคือถือว่า
โอ้ไม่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 สิบสี่วันแค่กูฝากเพื่อน login ยังได้เลยเพื่อน มันไม่ยากอ่ะมันมันไม่ยากแต่มันก็ถือว่าเป็นครั้งที่หนึ่งที่ถ้าใครพลาดไปก็จะไม่มีเลยครับผมสำหรับน้องน้องงามจีสติงตรงนี้นะฮะ คือ skill ต่างๆนานาอาจจะรู้สึกว่าสวยหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันในเกมนะครับผมแต่มีเอฟเฟกต์ระหว่างวิ่งครับผมนี่ครับฟาดอัวดอนอีกครับตัวอื่นมีเป็นล้านเอเคอร์ให้สู้มึงไม่เอาหรือจะจะเอ้ย ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย นี่ครับผม skill ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงนะฮะ
ศัตรูหายไป
ก็ต้องบอกเลยว่า Fayde นี่เป็นตัวหนึ่งที่ต้นถนัดนะครับผมส่วนผมนะก็ถนัดถนัดเหมือนกันผมพากอย่างเดียวนะผมไม่ไม่ไม่เน้นไม่เน้นนะ ไม่เน้นต่อสู้เน้นเข้าทำนี่ผมช็อตนี้โอ้โหสู้ดอนไม่ได้ครับผมแม่งไม่ตายสักทีโอ้โหโอ้โห มันเอาเหลืองว่ะ
แม่งโลบล็อกแล้วอ่ะห้าที
โอ้โห เอาไวจัดครับผม นี่ครับเราจะพยายาม จะกดดันเขาให้มากที่สุดนะครับแต่ว่าก็เป็นการแลกกันไปหนึ่งคิวนะครับผมหนึ่งต่อหนึ่งนะ แล้วมีการ trade กันนะผมเปลี่ยนฟรินบีสฟูดมายืนบ้างครับผมฟรินอาจจะบอกว่าไหนลองหน่อยดิว่าไอ Fayde นี่มันขนาดไหนวะแม่มันก็ไม่ขนามือเท่าไหร่หรอกครับผม แต่ว่าที่ขนามือที่สุดเลยน่าจะเป็น นี่ครับผมเลนบนฮะ อยู่กันยากเหลือเกินนะผมบอร์เดนนะครับผมปล่อยหมารัวๆคือตอนแรกผมนึกว่าจะได้มาเจอเป็นเดดวูดแบบนี้นะแต่ที่ไหนได้ครับผมเอามาดอนนี่เอาเรื่องครับผม คือก็ต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่ามั่นใจในฝีมือในระดับหนึ่งครับผมถึงจะมาอยู่กลางเนาะ แม่พูดขนาดนี้ยังมึงยังไม่ไปอีกเหรอ อ๋อล้อเล่นนะครับผม อันนี้เพื่อนผมเองนะแม่วินบล็อกมาแล้วช็อตนี้ แล้วมาจ้าเอ๋กับทางด้านของฟินส์เบสวูดที่กำลังจะเอา rune แล้วเบรกก่อนเลยฟินฟินฟินโอ้โห อือหือมันเอา rune ไปอ่ะ โอ้โห คือถ้าเรา stun ก่อนที่เราจะถึงตัวมันก็จะตีไม่ได้ไงคุณผู้ชม ก็อาจจะพลาด
อาจจะอดคิวเลยนะเลือกเลือกคิวดีกว่าเลือกรูนเนาะ
ใช่เอาแบบชัวร์ๆดีกว่าครับผม ซึ่ง Fayde ดีนะก็นะคุณผู้ชมเห็น skill แล้วนะแดงๆนะฮะแต่ที่แน่ๆเลยครับผมล้ำล้ำครับผมไม่ใช่หมายถึงว่า skill ดูเท่ล้ำนะล้ำหน้าไปสองเต้านะครับผมช็อตนี้โอ้โห
กับเพื่อนมาเลย
ไม่ต้องมีแล้วเสื้อเซอร์นะครับผมแม่เกินไปฮะ ซึ่งเรามาดูฮีโร่กันดีกว่าคุณผู้ชมฮะทีมเราก็ถามว่ามี carry ไหมมีเป็นเพสเลน อาจจะไม่สุดนะครับผมมีเป็นมาสอาร์มอ่านี่เป็น carry ตัวหนึ่งนะฮะมีเป็น ก็หมดแล้วครับผมที่เหลือก็เป็นตัวดันบ้านนะสแคปเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย โอ้ดูด้านบนผมทุบกันอีกแล้วฮะใส่กันแบบไม่หยุดยั้งครับผมโอ้โหฟินอะไรนักหนาเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ยครับผมอะไรดิปล่อยให้เขาตายแบบช้าๆทรมานทรมานโอ้โหไม่ตายไม่ตายไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วโอ้โหช็อตนี้ผม wind walk มาแล้วฮะ นี่ผมกด wind walk ทำเหมือนเดินหนีแต่ว่าเข้าทำครับผมฟินน่าจะรู้สึกตัวครับผมแล้วมาตัด rune เหรอเพื่อนน่าจะอยู่ยากครับผมอยู่จนอยู่เย็นเป็นสุขหน่อยแถวบ้านอ่ะแถวบ้านจะรอดได้ยังไงอ้าว rune rune ไม่มีแล้วโอ้โหรู้สึกจะรู้ตัวนะครับผมช็อตนี้แล้วยังไง ตบหนึ่งทีอีกหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยฮะ คือต้องบอกก่อนนะว่า skill เรานะถ้า ulti ตีเนี่ยเราจะติดเลือด มันจะมีติดพิษด้วยนะนิดนึงครับผมอ่ะดูเรื่องของ skill ดีกว่าไหนๆก็ว่างขนาดนี้แล้ว
อ่าได้เลยก็สำหรับ skill หนึ่งเป็น skill ควงนะ อันนี้ก็จะทำการ burn mana แล้วก็ลดเลือดศัตรูเนาะอีกอย่างหนึ่งคือมันจะดูด mana มาให้เราด้วยส่วนหนึ่งนะฮะและ skill สองของผมก็คือ skill stun ครับผมอันนี้ก็สามารถกำหนดทิศทางได้ stun ไกลมากและวงใหญ่มากนะฮะก็โอกาสพลาดเยอะเนาะกดคลิกคลิกตัวก็อาจจะพลาดนะถ้าฝั่งกระโดดเร็วนะก็แนะนำว่ารอใจเย็นชัวร์ๆคลิกที่พื้นก็ได้นะโอเคสำหรับ skill สามนะเป็น skill กดแล้วมันจะมุดดินเว้ยก็ทำให้ศัตรูเนี่ยตีเราไม่โดนเนาะแต่ถ้าใช้ skill แบบว่าล็อกเป้า อันนี้ไม่โดนนะ แต่ถ้าใช้ skill แบบพวก Pyro เนี่ยเป็นกดแบบ เอ แอล อี นะฮะมันจะโดนเว้ยแล้วก็ ulti เป็น wind walk นะครับผมแล้วก็เวลาฟันเนี่ยจะติดพิษนะฮะ
อ่า
ต่อฮะ
wind walk ครับผมรวมถึงการ wind walk นี้สามารถเดินทะลุป่าดงพงไพรโอ้ยพอเอ้ยนี่ไงใส่ไปหนึ่งทีก่อนกูสู้ไม่สู้มึงแล้วมาดอนแม่มึงจะเกินไปนะคุณผู้ชม ด้านบนนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะผมเราก็แก๊งไม่ได้นะ พยายามจะเอาป้อมก่อนโอ้โหแล้วด้านล่างก็มีประเด็นกันเหมือนกันนะผมแล้วช็อตนี้มาร์ทอาร์มยิงสวดหวดอยู่แล้ววิสเลดูดครับผม เราไปบนเดียวไหมหรือไปล่างดีไม่ติดป้อมทั้งคู่เลยคุณผู้ชม
มันไม่ได้อะมันเสียเวลาเราฟาร์มหาโฟโต้คีน่าจะ
ใช่ คือต้องบอกก่อนนะว่าเออมันมันมันติดป้อมอะครับผม คือเขาอยู่ติดป้อมแบบนี้เราไปแก๊งเราก็ต้องใส่หลังป้อมแล้วเราไม่มีเลือดอะไรขนาดนั้นนะ อาจจะต้องรอของก่อนนะครับผมแต่ มาร์ทอาร์มก็จัดไปสามศูนย์แล้วก็ได้อยู่แล้วเนี่ยไหลโอ้โหเอาสู้อ่ะเอามาดอนบอกว่า mana กูหมดแล้วกู wind walk หนีก่อนเฮ้ยอ่านกลับไปตีเด้แล้ว easy เด้ easy เด้โหเกือบตาย
ulti ตีเนี่ยลงทุนมาก
อื ม อือ ค่อยๆฟาดไปครับผมช็อตนี้ฮะมาร์ทอาร์มก็ได้สามศูนย์นะผมก็ถือว่าโหดอยู่ เออทีมเรามีตัว stun เยอะนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นมาร์สอาร์มนะผมก็มี slow เนาะมีตัวเราเฟดครับผม stun ได้เลยฮะ เออทางด้านของวิสเลนี่ stun หนักมากเพสเลนก็ stun เช่นกันนะผมส่วนสแครปก็เป็นตัวดันบ้านนะฮะ ถ้าเทียบกับอีกทีมนึงตัวที่แบบ skill ออไม่ค่อยมีนะผมว่านะมีอมาดอนตัวเดียวผมมีเพร์ลที่ออได้เนาะฟินก็มีแค่ skill หนึ่งแล้วผมกับยิงนะโวเดนก็มีหมานะฮะแต่ก็ได้ทีละตัวเนาะเดดบูดก็ใช่กันที่ผมคิวได้ทีละตัวเนาะ เอออาจจะต้องหาจังหวะยืนดีๆนะเพราะว่าเขาต้องเลือกครับผมว่าเขาจะฆ่าตัวไหนนะ เรา warp มาช็อตนี้ผมเพสเลน stun สวยผมโอ้โหแต่ว่าด้านบนเยอะเหลือเกินนะผมแล้วเรามาแล้วผม stun stun โอ้โหว้าวครับผมชิปพายแล้วครับผมนี่ผมเกี่ยวไปก่อนหนึ่งตัวยังไง
เอ้า
stun ไม่เน้นนะผมเน้นเน้นเทม damage ตีธรรมดาก็ได้ไม่เน้นไม่เน้น ไม่เน้นแบบว่าไม่เน้นโดนนะผมไม่เป็นไรครับเอาใหม่ฮะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งโอ้โหอมรอนนี่โคตรถึกเลยคุณผู้ชมนี่ผม stun เกี่ยวหนึ่งทีแล้วตบเกี่ยวไปอีกหนึ่งทีแล้ว พี เค หลบครับผมพร้อมกับช็อตนี้ฮะโอ้เพชรเลนบอกกูไม่มีมานานแล้วกูมีมานานแล้วกูก็ไม่มีเหมือนกัน โอ้โหแล้วเพชรเลนน่าจะมีอันเป็นไปผมอมรอนไม่ของจริงครับคุณผู้ชมฮะของจริงจัดจัดของจริงชัดเจนเจนจัดให้มันชัดจริงครับผมโอ้โห พี เค หลบได้นะแต่ว่าไม่เอาครับผม โอ้โหแม่งของจริงว่ะ พี่ดอนโคตรถึกเลยคุณผู้ชมฮะ อามาดอนของอีกทีมนึงนะครับผม เลเวลสิบไปแล้วอะแต่เราสิบสองว่ะเราขี่ได้นะคุณผู้ชมแบบนี้ฮะ เออแต่ขี่แต่ตีเขาไม่เข้าเนี่ยสิครับผมถึงแม้ว่าเลเวลเรานำนะ แต่ตีไม่เข้าครับคุณผู้ชม อาจจะเป็นงานหยาบนิดนึงนะ ที่เราต้องแก้โจทย์กันนะซึ่งแต่ว่าเรามีมาสอาร์มไงที่เกิดอยู่นะเจ็ดเอ้ยขออภัยตายสาม ค่าสามตายศูนย์เพเซเลนก็ได้อยู่นะครับผมค่าสองตายสองนะตอนนี้โอ้แล้วโดนได้หมดทุบสนั่นบันไหวอันตรายไปทุกที่ครับผมช็อตนี้ผมไม่ต้องนะ นี่ผมเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้ฮะ เออฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อน แหมสกอร์นี้ตอนนี้ขยับขึ้นไปที่ห้าต่อสิบหกนะครับผมหลังจากได้ fight ยาวๆมาที่เลนบนนะ fight กันยาวๆครับผม อืมสแคปถึงขั้นเรียกลูกน้องออกมาเลยครับผมน่าจะได้ดันกันแบบสบายใจนะเลนล่างนี่ก็ถือว่าได้อยู่นะฮะเพราะทีมนึงก็ เรียกได้ว่าโดนเสียเปรียบครับผมทั้งนั้นที่เป็นเลนที่อีกทีมนึงควรจะได้เปรียบนะแต่ก็เสียเปรียบเราไปแล้วฮะเท่ากับว่าทีนี้ก็อาจจะ อีกทีมนึงยับหน่อยยับยับหน่อยฮะ แต่ทำอะไรไม่ได้ครับผมเอามาดอนนี้อันนี้ต้องเว้นไว้คนนึงฮะคนหนึ่งอาจจะแบบ damage แบบเบาๆนะแต่ดอนนี่คือของจริงนะตอนนี้ คนเดียวก็เกินพออะไรอย่างเงี้ยเอาเพสเลนเปิดแล้วผมช็อตนี้ stun หนึ่งทีแล้ว stun คู่ผมช็อตนี้แล้วเกี่ยวเก็บไปหนึ่งเดียอะไรล่ะเพื่อนแล้วผมเพลพยายามจะกาง ulti ผมแล้วดัดไปหนึ่งทีดัดแล้วไงว่าใครแคร์แล้วตบไปแล้วตบไปหนึ่งตัวผมช็อตนี้ฮะ พี่ดอนถึงขั้นหนีฟาร์มเลยฮะด้วยด้านล่างครับผม แต่ว่าเรามีทั้ง regen นะเอา regen ให้เพื่อนไหม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อื ม
ไม่ต้องแล้วล่ะสแคปสแคป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใครดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกก่อนทัน
เอ่อ น่าจะทันอยู่นะนี่ครับผม มานาเขาหมดพอดีฮะช็อตนี้วางในฐานะที่เขาปักวอร์ดให้เราตอนตอนเริ่มเริ่มเกมนะครับผม แม่ สุดยอดครับ ช็อตนี้แต่อีกทีมือเขาไปดันล่างครับคุณผู้ชมโอ้โห เผลอไม่ได้ นิดเดียวเผลอแวบเดียวไปถึงถึงขั้นไปดันล่างนะฮะ แต่ว่าเราไม่สนใจครับผม เราเอาที่ของเราเนี่ยให้มันย้ำให้มันแค้นฮะเพราะว่าเลนกลางมันยังไม่แตกไงเดี๋ยวมันมีข้อค่าข้อกล่าวหานะฮะ โอ้โหมันขึ้นมาขนาดนี้เลยเลยฮะ ขึ้นมาขนาดนี้เลยเลยดูฮะ โคตรเอาเรื่องครับผม โอ้มาแล้วพร้อมกับการเดินขึ้นมานะครับผมไม่สนใจครับแล้วเจอเพร์ลตรงนี้ผมข้างๆมีฟินนะแล้ว พี เค เข้ามาเอาเพื่อนบอกว่าตัวนี้แล้วกันแล้วเปิดผมตบตบเรียบร้อยครับผมช็อตนี้ฮะสวยงามพระรามแปดนะครับผมอือหือ
Massacre!
แล้วด้านล่างเจอกันอีกแล้วเจอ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 ที่เดิมๆไปแล้วครับผมเราวับมาแล้วพร้อมกับการอือหืออามาดอนเนาะ ไว้ก่อนแล้วกันนะอามาดอนเนี่ยปล่อยไว้ก่อนนะผมลุมที่หลังสุดนะฮะถึกนักใช่ไหมล่ะเรียบร้อยไปฮะ อือหือ ถึกจัดๆครับผมแต่ละตัวนะฮะแต่บาสอาร์มเขาก็ไปหนีฟาร์มที่เลนกลางนะถือว่า step นี้ได้เลยฮะ เอาว่ะ ถึงขั้นไอ้นี่เลยครับผมตอนนี้ ถึงขั้นต้องหลุดเป็นหนึ่งคนนะผม แต่เดดบูดออกไปแล้วนะ
เออออกเฉยอะ
เออแต่ไม่เป็นไรครับผม skill ก็ถ้าดูตัวนี้แล้วก็ถ้าใครมีก็เอาไปเล่นนะครับผม skill มีความลากเลือดสวยงามมากฮะ นี่ครับเรามาตรงนี้ดีกว่านะ สวป เอาเด็แล้วอยู่ได้ไหมล่ะอยู่ยากละเพื่อนอยู่ยากละเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยอยู่ยากครับผมแล้ว พี เค หลบฮะ อือหือ อยู่ยากแล้วล่ะฟินเนี่ยฟินเนี่ยในป่าเนี่ยอยู่ยาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วิสเลบอกว่าขอดูดมานะแล้วซุปอือหือเป็นไงล่ะสเต็ปสเต็ปวิสเลแหมนึกว่าไม่เห็นไงแล้วเพลเข้ามาผมช็อตนี้ stun stun คู่เด็ช็อตนี้เกี่ยวได้แล้วตบไปหนึ่งก่อนเลยแล้วเพลทำอะไรผมเพลทำอะไรโอ้โห ulti แล้วผมเบรกไว้นะช็อตนี้ฮะ โอ้โหกลับครับผม สู้ไม่หวัดไม่ไหวนะฮะช็อตนี้ วิสเลบอกว่าขอดู mana แป๊บ โอ้โหที่เขาพยายามจะเคลียร์วอร์ดนะเขาเห็นวอร์ดเราแล้วล่ะ แต่ว่านะ ไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวเราไป ดันต่อที่เลนบนดีกว่านะหรือว่าเลนกลาง เอาตัดรูนก่อนครับผม item เนี่ยจะได้เห็นแบบพวกแนวแนวแบบสายตีหรือว่าเป็นสายที่เข้าทำจังหวะเร็วๆนะเพราะจะดูอีกทีนึงเป็นตัวที่แบบตีเบาอ่ะตีเบาอ่ะคำนี้ดีกว่า นี่ครับผมวิสเลเชาะเคาะถึงที stun stun ยังไงลุมครับผมนี่ครับมาร์ทอาร์มยิงลาสเป็นช็อตนี้ฮะ ส่วนเราเดินมาด้านบนผมเขาอาจจะเดินกันพอแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปเดินของเราเองดีกว่าฮะ
หาของฟาร์มกันหน่อย
อ่า
นะเราต้องรีบตอนนี้ต้องรีบปั้นเลเวลหกเว้ย ulti เราจะได้ cooldown เร็ว
อ๋อสิบหกอ่ะนะ
เออสิบหกใช่
นี่ผมสครับดึงเลนกลางครับผมเอ้ยขออภัยดึงเลนบนนะ เอ้ยขออภัยเราดึงเลนบนเออให้สแคปจันเลนล่าง เออ เรียกได้ว่าเรียกร้องความสนใจอยู่เล่นเลนบนนะ แล้วมาเป็น เอ่อน่าจะมาเป็นทางด้าน
ไฮเปอร์คาวไฮเปอร์คาว
ไฮเปอร์คาวมาเลยฮะทีนี้ก็จะได้เล่นแบบสายตีนิดนึงนะครับผมชิ้นนี้จะทำให้เรานั้นตีเร็ว รวมถึงมีติดสายฟ้าด้วยนะ อ่าฟุบไปฟุบปับฟุบปับไป บุบบับบุบบับโอ้โหช็อตนี้วิสเลเข้าไปฆ่าด้านในผมก็ทุบดูมัดอาร์มดีรีบเรียบร้อยผมอีกหนึ่งตัวนะฮะ โอ้โห
One of your structures is under attack.
ด้านล่างนี่เขาใส่กันแล้วเราต้องมาแล้วเรามาถึงแล้วกว่าจะมาถึงกว่าจะมาพบจากพบจากกันยังไงผม
นี่มันตายเลย
stun คู่ยังไงตบหนึ่งที stun คู่ไม่ stun stun คู่ตบหนึ่งทีเรียบร้อยผมช็อตนี้อามาดอนก็อามาดอนเด็อามาดอนเดี๋ยวเพื่อนโอ้โหแม่งแข็งว่ะแม่งแข็งเป๊ะครับผมช็อตนี้ครับ สักหน่อยดิสักหน่อยดิไอตัวเนี้ยยังไงขอหาจังหวะมุมมุมสวยๆผมอือหือ มุมสวยๆก่อนขอมุมขอมุมแบบมุมสวยๆอือหือไม่ มันไปไหนแล้วล่ะตบหนึ่งทีก่อนฆ่าไม่รอแล้วดักหน้าหนึ่งทีไปไหนโอ้โหเยอะเยอะจัดเพออะไรเพื่อนก็มาเด็กครับผมให้เยอะขนาดนี้โอ้โห ฝากขอหนึ่งตัวก่อนแล้วต่อไปคิวของเธอแล้วนะจ๊ะเบเบ้ไอเด็กน้อยไปไหนอือหือ ต่อเปล่าต่อเปล่านี่ไงซูมมาเด็ก็ซูมมาเด็ก็ซูมมาเด็เฮ้ยทำเหมือนกลับแต่ไม่กลับทำเหมือนกลับแต่ไม่กลับ อ้าวที่ผ่าติดติดนิดหน่อยครับผม ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันติไม่มีไง
อ่า
เดี๋ยวอยู่กับมันนั่นแหละยาวๆอยู่
อยู่กันไปยาวๆครับผมช็อตนี้ฮะ อือ ไล่ฟาร์มกันไปก่อนเดี๋ยวเราจะดันต่อเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องรีบจบครับผม จะได้ จบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากดูตัวไหนนะรบกวนนะครับผมบอกชื่ออวตารคุณผู้ชมมาที่แบบคิดว่าหายากอะไรอย่างเงี้ยฮะพิมพ์ให้ผมหน่อยครับผมผมจะได้ไป search ว่ามันแบบหายากจริงหรือเปล่าเพราะบางทีผมก็มีแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ย มันคือตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ต้อง โอ้โหรอนบอกว่าคุณถึกอยู่นะโอ้แล้วเพชรเลนเข้าไปด้านในผมแล้ว เรียบร้อย ผม
Is under attack.
โอ้โหมัดอาร์มพยายามจะยิงอยู่แล้วมัดอาร์มก็เรียบร้อยเหมือนกันโอ้โหแล้ว พี เค เข้ามา stun สองผมช็อตนี้แล้วเกี่ยว Fayde แล้วจิบหายแล้วโอ้โหแล้ว ulti ไอ้ skill สามออกมาแล้วเพชร stun หนึ่งทีโอ้ช่วยด้วยไม่ไหวแล้ว เรามี wind walk อยู่นะครับคุณผู้ชม ulti ครับผมยังเนียนๆตรงตรงนี้ได้ครับเขาคิดว่าเราออกไปแล้วนะความจริงเราไม่ครับผมไม่ออกหรอวะใส่ต่อเด้อือหือ ไม่ได้ว่ะ นึกว่าจะแตกแล้วก็ผมไม่แตกนะช็อตนี้ ต่อแล้วเนี่ย
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
สามสิบวิครับผม พี่ดอน ตัวมันเป็นล้านตัวนะครับผมมีเป็นล้านชนิดนะฮะมีเป็นล้านสปีชีส์ขอไม่เอาสปีชีส์นี้ได้ไหมนี่แหละครับผมตัวนี้แหละฮะที่เราต้องการนะผม ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นต้องเอาสักสอง
นี่ไงสตันเกี่ยวสองตบไปหนึ่งก่อนเลยแล้วนี่ผมอะไรล่ะมาดอนมาดอนเหรอมาดอนเหรอมาดอนเหรอเพื่อนโคตรถึก ถึกไปไหนเนี่ยโอ้โห ถึกอยู่คนเดียวด้วยนะคุณผู้ชม โอ้โห พี่ดอนของเราครับผมแล้วเพื่อนเราดันบ้านแล้วนะตอนนี้ ดันต่อไม่รอแล้วครับผม หรือว่าเราต้อง ไปโถมดันหรือว่าเราต้องยืนรอด้านหลังเวลาเล่น
เดี๋ยวรอรอดูเขามาก่อนถ้าเขามาแล้วเราค่อยจับได้ไงเรามี พีเค
อ๋อ เราไม่เน้นแบบเข้าไปตีแบบตัวเองใช่ไหมเพราะว่าจะโดนจับได้
ใช่ใช่
อ่าแล้วเพื่อนจับหมดเลย โอ้โหทีมเกิดมาถึงสี่นะผมก็อาจจะ หยองหยองหน่อยหน่อยแต่ว่าหยองมันไม่แค่ชื่อของหมูนะฮะมันเป็นหมูหยองไงเราไม่ใช่ไง เรายืนอยู่ตรงนี้ครับผมพร้อมที่จะเข้าไปทำตลอดเวลานะ อือหือ กดอติมาแล้วฮะตอนนี้ครับผมยิงไปหนึ่งทีฮะแล้วมาดอนโอ้โหนี่ครับผมโดนเฮกครับชิบหายแล้วครับผมโดนเฮกครับผมแล้วนี่ไงจัดตัวนี้เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหแสบแสบ
Nemesis.
เจ็บแสบเจ็บแสบจริงๆ ยังไงด้านหลังเขาลุมมาดอนกันอยู่เราต้องฆ่าตัวหลังให้หมดก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้างั้นตัวหลังมันจะยืนอยู่ตรงนี้นะ ยืนอะไรเพราะมันวะนะฮะ
The Hellborn have destroyed the Legion Tower.
ฮะ โอ้โห เราจะตบพี่ดอนก็ไม่ได้หรือเราไม่ต้องตบ นี่ครับผมไอเทมก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะ อย่างนี้ต้องเอาสักหน่อยนึงครับผมให้มันจบๆไปฮะ ลุมดอนไม่ไหวหรอวะต้นตอนนี้
เออ ยากว่ะมันมันไม่มี damage แบบแรงๆมาตัดอะ
อืม
เราก็เป็น damage แบบตีเร็วไงเน้นสายฟ้ามันจะคิวได้เฉพาะตัวบางๆเว้ย
อืมแต่ถ้ามีนี่คือควรจะมีออกดูไฟเบสถูกป่ะถ้าสมมติอยากจะฆ่าดอน
อ่า
พอดอนไม่มีมานาก็เท่านั้นเลยคุณผู้ชมบอกให้ฮะต่อให้ดอนเกิดแค่ไหนนะครับผมแต่ถ้าไม่มีมานานี่คือ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่ต่างอะไรกับเอ่อลูกหมาที่มีรถถังข้างกายคุณผู้ชม เริ่มเริ่มเริ่มเป็นละเริ่ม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 โหด
คือ คือคือขับไม่เป็นใช่ไหม
เออใช่ขับไม่เป็นเนี่ยเออตัวโหดแค่ไหนแต่ไม่มีมานาใช่ไหม นี่ครับผมเราพยายามยืนอยู่ด้านนอกครับปล่อยเพื่อนตีบ้านไปฮะเราไม่เข้าครับผม แม่ ต้องเอ็นแล้วฮะช็อตนี้ครับผมช็อตนี้ครับยังไงเพื่อนตีบ้านคนจริงตีบ้านว่ะคนจริงตีบ้านคนจริงตีบ้านเรียบร้อย
A Legion barracks has been destroyed.
ครับผม ไป stun หนึ่งทีฮะแล้วขึ้นไปหรือเปล่าครับผมยังไงครับเรามาแล้วครับพร้อมกับโอ้โหโดดขึ้นมาสวยเรายังไง stun สาม stun ไปสามก่อนแล้วเข้าไปตัวหลังแล้วเกี่ยวไปก่อนหนึ่งตัวแล้วตบอีกหนึ่งตัวผมสองไปฮะช็อตนี้ผมแล้วขึ้นบ้านแบบไม่รู้จักตบหนึ่งทีอัมบรอนบอกว่ากูถึกพอกูถึกนักใช่ไหมยังไงเลยเพื่อนของจริงเหรอเกินนักใช่ไหมไหนดูไหนขอลองหน่อยดิแม่ มันได้ว่ะ
ไม่เข้าอ่ะ
โอ้โห
ไม่เข้าจริงนะเนี่ย
เออตีไม่เข้าเลยคุณผู้ชม
A Legion barracks has been destroyed.
คือของมันนำมากเลยเหรอวะเนี่ยขอดูหน่อยคุณผู้ชมฮะเขามีโล่บล็อกกับ บาเรียโอ้โหสองชิ้นนี่คืออยู่เลยเหรอ
มีรองเท้าเกาะด้วย
โอ้โห
โอ้โหเหนียว
อาจจะต้องเร่งจบนะครับผมแบบนี้ฮะ เร่งจบดีกว่าครับผมเพราะไอทีมก็ออกไปหนึ่งคนนะผม เท่ากับว่าเราต้องรีบเร่งเร่งสถานการณ์ให้มัน รีบๆจบครับผมเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะเกิดกันมากกว่านี้นะเพราะไอเทมเราอาจจะใกล้เต็มแล้วนะคือตัวเรามันเป็นตัว carry คุณผู้ชม carry ที่แบบเราอยาก carry เองนะไม่ใช่ carry ที่เขาแบบตั้งแต่เกิดนะฮะ เป็น carry พยายามครับผม แล้วไปไหนกันหมดแล้วทีมเราเนี่ย โอ้โห
เออเขาไปไหนกันวะ
หมดทีมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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  ค่าวอร์เดนนี่ฆ่าก็ไม่ได้นะเพราะเขามีฮิวนะฮะมีเสื้อกันหนาวด้วยนะ คือแบบเอาของมากันตัวเองกันตายเลยนะ
อื ม อามาดอนก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
คือ อ่า ที่ตอนนี้มีได้ก็เพลเพลมีไซโคนไว้ มีฟินมีเพล
อืมสองตัวนะ สักหน่อยดิรอนก็มาดิครับผมเนี่ยเราพยายามจะเร่งให้มันจบๆนะอาจจะได้เห็นสักไฟหนึ่งครับผมคุณผู้ชม ดอนบอกว่ากูของจริงนะกูของจริงนะแม่งเลเวลเยอะกว่าคนในทีมเราบางคนอีกนะคุณผู้ชม โอ้โห เลเวลสิบหก ทีเด็ดเลยอะ เอาเด้หลับข้างกันเพื่อกูถามจริงเพื่อ
ไม่เข้าเลย
โอ้ยนี่ไงไม่เข้าที่ไหนนะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็มาดิครับโอ้โห stun หนึ่งทีครับผมแล้วลุมครับผมช็อตนี้เอามาดอนบอกว่าจะล้มลงแล้วลงซิโลลาบครับผม
เอ้ย ลงว่ะ
เอ อ
คิดว่าเราเอาเขาไม่ลงเหรอวะยืนวัดเนี่ย
เออ เป็นไงล่ะโดนประสิทธิภาพของการแยกร่างไปฮะ นี่ครับดันบาแลกเลยฮะช็อตนี้ครับผมไม่รอแล้วฮะเพื่อนตีคองก็ตีไปครับผมเราขึ้นมาบาแลกคนเดียวก็พอฮะ นี่ครับผมเพื่อนไปเอาคองกันเราไม่สนนะผมเรา no สน no care ครับผมขึ้นบ้านแม่งอย่างเราเล่นนะผมไม่ขึ้นแม่งนะ ขึ้นที่ไหนแล้วไม่ขึ้นนะเออ นี่คือไม่มีใครมาเลยเลย ลงมาแล้วล่ะครับผม สกอร์ตอนนี้นะครับผม kill ไปยี่สิบตัวตายหนึ่ง assist หนึ่งนะครับผมก็ยืนอยู่หน้าบ้านไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็อยู่อย่างนี้ฮะ โอ้โหไม่มีใครจบสักทีครับผม เพื่อนบอกว่ารีบจบครับผมแต่ว่าตัวเองอยู่กลางน้ำนะ มากันนี่อ๋อไม่มีใครมานะครับผมไม่มีใครมานะเราคนนี้ เราก็เขาอาจจะเลือกไปเล่นป้อมกลางนะหรือโยกนะ อ่าเราเอาแม่งทุกป้อมเลยแล้วกันถ้างั้นนะครับผม ไม่สนแล้วเอามาดอนบอกว่ากูถึกอยู่นะ อาจจะคิดผิดคิดใหม่หรือเปล่าครับผมเห็นเราไปเมื่อกี้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อืมดอนอยากลองไงลองอยากลองไงเพื่อนแล้วรอบนี้อ่ะนูไฟเบดกำลังจะมาส่งด้วยนะโอ้โหแล้วดูโดนตีครับผมเอาว่ะมัดอาร์มยิงครับผมแรงอยู่แล้วมีเบดเมลผมช็อตนี้ยังไง เดินขึ้นมาแล้วมีการเปิดตีจากเพร์ลเพร์ลทำอะไรเพื่อนนี่ไงเกี่ยวเหลาเหลาไป stun แบบ stun แบบย้อนสอนยังไงสวย เอาว่ะ
A Legion barracks, the Hellborn destroyed a Legion tower.
น่าจะจบ แล้วผมเกมนี้โอ้โหคาบอลทันทีแล้ว เรียบร้อยหรือเปล่า ตบไปหนึ่งตัวแล้วไปแล้วครับผมโอ้โหไม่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  เกือบแตกครับผมเอาฮะ
Nemesis. Massacre.
น่าจะจบครับผมสำหรับเกมนี้นะ
Genocide.
ยี่สิบเอ็ดตายไอ้ยี่สิบสองตายหนึ่งนะคุณผู้ชมยังอีกยังอีกทีมยังดื้อดึงครับผมยังดื้อดึงฮะ เราจะจัดคา บอลแล้วกันเลยทีเดียวเชียว
A Legion barracks has been destroyed.
นี่คือเซต item ที่ แนะนำนะครับคุณผู้
A Legion barracks has been destroyed.
ชม ก็อยากไปลองเล่นก็ลองดูนะครับผม เอาวะขึ้นไปขึ้นบ้านไหมหรือยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเกิดก่อนนะ
อืม
เดี๋ยว คือเราตีบ้านไปมันมันช้าให้มันอาร์มเขาตีเขา damage แรงกว่าไง
อ๋อ
คือเรารอคนดีกว่า
เรารอจับจังหวะนะครับผม ไปฮะช็อตนี้ผมแล้วเหลาโอ้โหคาบอกผมช็อตนี้เกี่ยวจริงๆหนึ่งตัวสองตัวมาอาร์มบอกอิ่มอิ่มแป้อิ่มแป้อิ่มจังตังอยู่ครบยังไงผมซัดก็อยู่คาบอกนี่ครับผมเรียบร้อยไปได้มาสองครับแล้วไปแล้วฮะโอ้โหเกือบแตกครับผมเราน่าจะจบครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ จี พี เอ็ม ก็อยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบสองครับผม ยี่สิบสี่ตัวตายหนึ่ง assist อีกสี่ครับผมเลขสี่มาแน่งวดนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมศูนย์สลาบ๊ายบาย